กินอยู่มึงเข้าใจไหม
ครับ
แต่กูจะหมดแล้ว
เหรอ
เออก็รีบกิน
ก็คนมันอย่างนั้นแหละอ่ะ ครับพอดีเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว memory เต็มนะครับอันนี้ผมก็มาเริ่มทำใหม่แต่ว่า
ไม่เตรียมพร้อมไง
พอเดินเดินเข้ามาแล้วมันก็มันก็เป็นร้านค้าทั่วทั่วไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาเจอริมน้ำริมน้ำบรรยากาศริมน้ำแล้วผมก็จะมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลำดวน
เนาะ
ตรงนี้ นะครับ ผมก็เลยเดินเข้ามาที่ร้าน แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็น นี่ครับ เส้นเล็ก
หมูเรียง
หมูเรียง นะครับ เส้นเล็กหมูเรียง
มีขาหมูด้วย
ครับ ก็ผมเติม
ขาหมู
เครื่องปรุงไปแล้วก็มีน้ำส้มพริกตำ นะครับน้ำส้มพริกตำ แล้วก็น้ำปลาพริกป่นแล้วก็มีน้ำตาลอ้อยนิดหนึ่งนะครับ
อืม
โอ้เผ็ด
เห็นไหม
อันนี้เผ็ด
อืม
เผ็ดครับ ขนาดผมใส่นิดเดียวนะ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม ถามไม่ตอบหรือแทงด้วยตะเกียบ เปรี้ยวป่ะ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
โอเค
ผมขอกระดาษมา พอดีว่าเพื่อนผมอ่ะ จิ๊บเพื่อนผมคนเนี้ยเขาดุครับเขาเพิ่งกินของหวานมาตะกี้เขาเขากินขนมถ้วยไปกล่องนึงอะครับไม่ถึงกล่องอะครับ
ดูดูดู
เขากินของหวานเขาเลยดุ
กระจายความเสี่ยงด้วย
เขากินของหวานแล้วเขาเลยดุอะครับเขาก็ ดุไปหน่อยแต่ยอมรับว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็น้ำตาลอ้อยก็หวานนะครับแต่ว่า ไอ้พริกตำน้ำส้มพริกตำเนี่ยเขาไม่เปรี้ยวแต่ว่าเขาเผ็ด
สุดยอดเลยฮะ
ครับผม แต่เรื่องความเปรี้ยวก็ไม่เท่าไหร่พอดีผมเป็นคนชอบทานเปรี้ยวๆแต่
อืม
ส่วนเส้นเนี่ย ก็จะเป็นเส้นจันทร์ นะครับ
เส้นจันทร์กับเส้นเล็กมันต่างไงวะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเหมือนกันแต่ทำที่จันทร์
แต่ทำที่จันทร์ ง่ายนิดเดียวเนี่ยเป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเพราะมันเป็นเส้นจันทร์คำว่าเส้นจันทร์คือเป็นเส้นที่ทำที่จันทร์แล้วมัน
เนี่ยกูแดกจังหวัดนนท์เส้นนนท์เลย
เส้น
มันมันจะเป็นพิเศษตรงที่ว่ามันจะเหนียวกว่าที่อื่น
ไอ้เหี้ยไอแล้วกระเด็นเข้าหน้ากูด้วย
คนหมดเลยเหรอ
ไอ้เฮฟมาไง
อะไรไม่ได้เข้าเลย
คนข้างหลังพี่เต็มเลยอะ
ออกเลยก็เห็นนั่งกล้องปุ๊บเฮฟออกเลยออกนอกร้านเลยกลัวติดกล้องไปด้วย
ใช้ออก
ลูกค้าไง
เอ๊ะกูอยากกินของพี่อ่ะ
อืมเขาออกไปตั้งนานแล้ว กินเลยแกะแกะเลยจะลองดูจะกินด้วย
อร่อยเหรอ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ขนมอะไรวะ
มันมีซีอิ๊วมัน
จุ๋ยจุ๋ยกล้วย
คืออะไรวะคือกล้วย
กูก็ไม่รู้มึงลองมึงต้องลองอ่ะ
แกะเลยแกะเลยพอดีพอดีซื้อขนมจุยกล้วยมาแล้วก็มันมีซีอิ๊วมันมีน้ำจิ้มอ่ะ
โอ้มีน้ำจิ้มอยู่วะ
ทุก อันเนี้ยสีดำๆถุงสีดำ
กินยากอยู่นะ
อืม
มึงจะเอาไหมล่ะคนละอัน
อืมอืม
ถ้าแกะแล้วคือต้องต้องหมดอ่ะ
อืม
เอาเปล่า
อืม
กินกิน
อืม
เพราะมันเป็นน้ำจิ้มซอสอ่ะ
จิ๊บไม่
คือเนี่ยมัน
กินไม่
กินไม่เป็นไร
เอาบอกว่า
เป็น
จะได้ราดเลยกินหมดจะได้
อืม
ไม่เอาเลยเอาเอาเลย ขึ้นซีอิ๊วอ่ะ
ราดเลยราดเลยกินเลยกินหมดเลย
ได้เลยไอ้เฮฟไอ้คิ้วก็หมดอย่างเงี้ย
มันต้องกินหมดเลยไง
จุยกล้วยมันต้องกินให้หมด
มึงรู้จักอยู่เหรอเนี่ยขนมเนี่ย
จากอยู่เยาวราชไง ของคนจีน
อืมอยู่หลายที่คนรู้ที่จริง
ไม่ใช่ มันเป็นขนมที่ขายที่เยาวราช
อืมจริงเหรอ <coughs> แล้ว <coughs> ต้นตำรับเขาอยู่ที่ไหน
เยาวราช
ไม่รู้อะเรื่องลำดับเขาอยู่เมืองจีนมั้ง
ไอ้เหี้ย ฮะ
จีนจีน
มึงกินเลยเหรอ ใครเอาเข้ามา
ไม่รู้
และที่ทานนะป่ะ
ไม่รู้ว่าใครเอาเข้ามาแต่ว่ารู้ว่ามันก็คือ
กูซื้อมาวันนี้ <laughs> รู้แหละกูซื้อมา
รู้แต่ว่าซื้อมาแล้วจะกิน
อ๋อ
เนี่ยก็อร่อยดีกินขาหมูป่ะกินขาหมูไหม
ใช่ เอ๊ะ
แล้วกูกินเสร็จแล้วอิ่มแล้วไม่เอา
ใช่ใช่ใช่ เป็นอะไรวะเนี่ยวะ
นี่ครับขนม จุยก๊วย
อ้าว
ชื่อก็เรียกยากเนาะ
มันต้องใช้ช้อนมันต้องใช้ช้อน
แล้วกินแล้วมึงกินขนมกล้วยลิง
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
อ้าว
อ่าป้อนเมีย
ตุยกล้วยตุยกล้วย
เห็นไหมรสชาติ
นี่ครับจุยก๊วย
อื
อ่าเนื้อเนื้ออ่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
มอืม
รสชาติเหมือน
มันก็เก็บปากหม้อนะ
เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อปนกุยช่าย
อืม
อืม มึงกินกุ้ยช่าย
ปนกุยช่าย
ตัวตัวเครื่องมันข้างบนอ่ะกุ้ยช่าย แต่แป้งอ่ะปากหม้อ
เป็นปากหม้อ
เหมือนปากหม้อเป็นก้อนอ่ะ อืม
ไปอันนึง
ถ้าพูดจริงๆก็คือขนมกุ้ยช่ายเลย
เขาเรียกขนมอะไร
จุยก๊วย
จุยกล้วย
อ๋อมันรวมกันไม่รู้จะเป็นกุ้ย
อืมกุ้ยช่ายหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
ใช่
นะกินนะ
ไม่ใช่มันเป็นจุยก๊วยจุยก๊วยนี่ไม่ได้ไม่เรียกที่จันทร์มันเรียกเรียกที่อื่นเขาก็เรียกกันอย่างนี้แหละ รสชาติอย่างนี้แหละก็เนี่ยเป็น standard ที่กินที่อื่น
ก็กำลังจะบอกว่าแป้งก็คือแป้งขนมปักเก็บปากหม้อนี่แหละ
แต่ว่าไส้มันทำมาจากหัวไชโป๊
อะไร
กับ
แต่ว่าน้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มกุยช่าย
แม่รสชาติมองกันเลยมันก็เหมือนกับมันมีทั้งกุ้ยช่ายกับ
ไม่เทปอะไร
เอาเลยเอาเลย
ขนมอะไร
เทปเอาเทปเอา
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายมันจะมีกุ้ยช่ายที่เป็นผักกับกุ้ยช่ายที่มันอะไรเขาเรียกอะไรขนมมันขนมเบือกหรืออะไรใช่ไหม
อืม
ไอเนี่ยมันไส้มันจะคล้ายๆกับอันนั้นเลย แล้วผมมาราดน้ำจิ้มรสชาติมันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ก็ดีอร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีแต่ก็ไม่กินเยอะไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เลี่ยน มันดูกินแล้วมันก็มันไม่ได้แบบ มันเหมือนข้าวมากมันไม่ใช่ของหวานนะ
มันไม่ควรกินเนาะ
เออมันเป็น
เป็นของว่าง
มันมากินของว่างอ่ะมันเออใช่
มันไม่ใช่ขนมว่ะ
มันเออมันต้องพูดว่าเป็นของว่างมันไม่ใช่ของหวานเนี่ยมันไม่ใช่ของหวานไม่ใช่ของว่าคือกินได้นิดหน่อยอย่างเงี้ย แต่รสชาติก็โอเค
เอาเอาขนมอย่างอื่นนี่จะไปกินที่ร้านกาแฟหรือกินที่นี่
แกจะกินก็กิน
อยากกินไหมล่ะสกู
ชิมเลย
คนอื่นกินไม่ไหวแล้ว
สกูแน่นมากเลย หรือว่าซื้อนั่นไปฝากหลานหน่อยขนมถ้วย
อืม
เมื่อกี้มันร้อนดี ผมว่าอันนั้นอ่ะอุ่นๆดี ฝากซื้อถุงให้ถุงหน่อย
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวไป
ร้านข้างหน้ามี
มีใช่ไหมเออเดี๋ยวฝากถุง
เดี๋ยวไปกินที่ร้านกาแฟครับก็เดี๋ยว จากกันด้วย
ไปดูดิไปดูแม่น้ำก่อนไปดู
สภาพแม่น้ำเนี่ยครับริมน้ำเมื่อกี้ไปถ่าย
แม่เขาเรียกแม่น้ำหรืออะไร
ตรงนี้เป็นปากน้ำป่ะปากน้ำปากน้ำประแส
คลองหนองบัว
ปากน้ำคลองหนองบัวครับผม ก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวปากน้ำคลองหนองบัวนะ
จะบังกูทำไมก็ไม่เห็นกูดิ
ครับ
เออ
ครับเพื่อนผมอยากเข้ากล้อง ครับผมเผ็ดครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวริมคลองก๋วยเตี๋ยวริมคลองหนองบัว
รู้เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วอืมครับ
ก็บอกเขาบอกชื่อให้มันชัดที่ป้า
ครับก็เดี๋ยว วันนี้จากกันเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ร้านกาแฟ
เมื่อกูทำคลิปร่วมกันได้
ตรงไหนอะ ที่หนองบัวที่ไหน
เราไปกินกาแฟดิ
เดี๋ยวพ่อไม่รู้อะ
กูที่ไหนวะ
ไอ้ที่สวยๆที่มึงพากูไปแจ้ง
ไม่รู้